วรุตามาอยู่ที่นี่นะคะ ของใช้ส่วนใหญ่แทบจะไม่ต้องซื้อกันเลยค่ะ ถ้าเราไม่รังเกียจ คือเก็บเอาจากท้องถนนแล้วเราก็มีของใช้เงินของเราเราก็เก็บใส่กระเป๋าไว้ใช้ยามที่เราเดือดร้อนค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตากับแฟนอีกแล้ว วันนี้อากาศหนาวมากๆเลยค่ะ วารุตาก็เลยนี่ค่ะ จัดเต็มจัดเต็ม ชายหนุ่มเขาก็ยังคงขาเจ็บเหมือนเดิมนะคะ แต่บอกว่าเดี๋ยวเราจะออกมาเดินแป๊บหนึ่ง เพื่อที่จะได้แบบสูดลมหายใจ สูดอากาศบริสุทธิ์เข้าไปในปอดของเราบ้างนะคะ เพราะว่าอยู่แต่ในบ้านกันทุกวันเลยค่ะ พร้อมกันแล้วไหมคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปเดินกับเราด้วยกันค่ะ ไปกันค่ะ สภาพขาชายหนุ่มค่ะ เดินลากขาแบบ แบบ แบบไม่ค่อยจะดี เขาบอกว่าเธออย่าไกลนะ อย่าไกลนะ เดินรอบเล็กๆนะ ว่าอย่างนั้น บอกได้เลย เดินเท่าที่เดินได้นั่นแหละ เมื่อคืนหิมะตกค่ะ ขาวไปหมดเลยนี้ค่ะ หิมะ ที่เมืองที่วรุตาอยู่นี่นะคะ จะมีหิมะตกไม่ไม่บ่อยค่ะ จะอยู่บนหลังรถแบบนี้ ขาวไม่เยอะค่ะ แต่อากาศค่อนข้างจะหนาวมากเลยทีเดียว ชายหนุ่ม เห็นอะไร วันนี้อากาศอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณเอ่อหนึ่งองศาค่ะ ค่อนข้างจะหนาวมากทีเดียวเลยค่ะ เราก็เลยต้องแบบแพ็คกันจัดเต็มกันเลยค่ะวันนี้ บรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงาทีเดียวเลยค่ะ ผู้คนไม่ค่อยจะมีเดินกันสักเท่าไหร่ วารุตาเจอสามบาทขอเก็บก่อนค่ะนี่ค่ะสามบาท ขอขอสามบาทที่สองนี่ค่ะสามบาท ลุยต่อค่ะ ชื่นใจได้หกบาทเรียบร้อยแล้วค่ะ บรรยากาศ จากวันที่มีงานตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มหายไปหมดแล้วค่ะ กลับคืนมาสู่สภาพเดิม เหมือนเดิม โน่นสามีเดินงองแงงงองแงงอยู่โน่นค่ะ หนาวมากๆเลยค่ะวันนี้ โอ้โห เป็นอะไรที่ หนาวจริงๆค่ะ มุมนี้ที่เคยมีร้านขายไส้กรอกเครื่องเล่นที่มีรถไฟร้านเบียร์ตอนนี้ โดนรื้อถอนไปหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ ห้างของเราอยู่มุมนู้นค่ะ เรากำลังจะเดินไปที่ริมแม่น้ำรัวค่ะ ดูคนเขาแต่งตัวกันนะคะ หนาวสุดๆเลยค่ะ
เดินไปบนเส้นทางชีวิต ก้าวไปตามแนวคิด ด้วยความเชื่อมั่น พ่อเราเคยสอน
วรุตาเจออีกสามบาทขอเก็บก่อนค่ะ
ไว้วันวาน ตั้งอยู่บนพื้นฐาน พึ่งพาตนเอง ขับกล่อมบรรเลง เพลงชีวิตเรา เรามีป่าเป็นของเราเอง ธรรมชาติร้องเพลงตามสายลมพา ปลูกผักสวนครัวรอบบ้าน องุ่นเบ่งบานเบอร์รี่มีมากมาย อิ่มเอมหัวใจ
แฟนชี้ให้ดู
ฟ้าวันใหม่กับชีวิตพอเพียง คือชีวิตง่ายๆ ของวารุตา ขวดพลาสติก
หนาว
มากมาย
มากๆเลยค่ะมือเย็นหมดแล้ว
ขวดแก้วใสๆใบนั้นมี
อืม
ราคา
ชีวิตคนอยู่เมืองหนาวก็เป็นแบบนี้แล้วค่ะ
มิตรภาพริมทาง ไม่เคยอ้างว้าง มีรอยยิ้มพิมพ์ใจ บอกกับตัวเองเรื่อยไป เราใช้ ธรรมะสอนตน
วันนี้เรามาเดินริมแม่น้ำรัวอีกรอบหนึ่งนะคะ
แสงแด
จะเห็นว่ามุมนู้นมีเก้าอี
ด ดอกไม้สาย้น้ำ
ยัง
ก็งดงาม
โดนน้ำพัดผ่าถังขยะก็โดนตู้คอนเทนเนอร์เขาก็
ด้วยธรรมชาติสร้าง ชีวิต
ยังโดน
บนเส้นทางสายกลาง
งวดที่แล้วที่วรุตาพามาดูว่าน้ำมันลดแล้วก็หลังจากนั้นเขาก็เริ่มขึ้นมาใหม่ค่ะ
มีเพื่อนเคียงข้าง ชื่อพึ่งพาตนเอง
หลังจากที่ฝนตก ก็ตอนนี้
ชีวิตจึงบรรเล
สภาพบรรยากาศ
ง
ก็เป็นแบบนี้ค่ะ
บทเพลง ชื่อความพอเพียง
ริมแม่น้ำรัวตอนนี้เป็นสถานที่ที่เราไม่สามารถมาเดินได้จริงๆเลยค่ะ
ร้องเพลงสุดเสียง บทเพลงพอเพียง
สภาพเปียกแฉะและพื้นข้างล่างก็จะเป็นโคลน
ของวารุตา
ผู้คนก็จะไม่มานั่งกัน ก็เป็นบรรยากาศที่ เขาเรียกว่ายังต้องคอยระมัดระวังกันอยู่นะคะ เรื่องของน้ำ แล้วก็ตอนนี้ หลังจากที่ฝนได้หายทิ้งช่วงไป ความหนาวก็เข้ามาแทนที่ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณหนึ่งองศาค่อนข้างที่จะหนาวมากจริงๆเลยค่ะ
ขวดพลาสติกมากมาย
มาอัปเดต บรรยากาศริมแม่น้ำรัวกันอีกสักรอบค่ะ
ขวดแก้วใสๆใบนั้นมีราคา
ใครที่กำลังคิดถึงริมแม่น้ำรัวก็
มิตรภาพริมทาง
เป็นการย้ำอีกทีนะคะ
ไม่เคยอ้างว้าง
ว่าตอนนี้เราไม่สามารถมาเก็บขวดที่ริมแม่น้ำรัวได้จริงๆค่ะ
มีรอยยิ้มพิมพ์ใจ บอกกับตัวเองเรื่อยไป
สามีลงไปดูข้างล่างนู้นค่ะ ชายหนุ่มใส่
เราใช้
ที่ใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีดำนู้นค่ะ
ธรรมะสอนตน
แฟนบอกว่าเธอ ไอ้สีส้มๆอ่ะ มันน่าใช่ขวดแฟนต้าไหมว่าอย่างนั้น วารุตาขอดูนิดหนึ่งค่ะ
แสงแดด ดอกไม้สายน้ำก็งดงาม
โอ้ยไม่ใช่เป็นเปลือกส้มค่ะ
ด้วยธรรมชาติสร้าง
ชายหนุ่มพลาดแล้วมีเปลือกส้มเปลือกส้มแล้วก็เปลือกกล้วยค่ะ
ชีวิต บนทางสายกลาง
วารุตาเก็บได้สามขวดขอเอาไปคืนก่อนนะคะ
มีเพื่อนเคียงข้าง ชื่อพึ่งพาตนเอง
อากาศหนาวมากๆเลย
ชีวิตจึงบรรเลง
ไปค่ะ เอาขวดไปคืนกัน
บทเพลงชื่อความพอเพียง ร้องเพลง
ได้มาแล้วค่ะ ยี่สิบสี่เซนต์แปดบาทของวารุตาค่ะ
เพลงพอ
ได้แปดบาทก็ดีใจค่ะ
ของ วารุตา
เอาเงินไปใส่กระปุกของเราค่ะ เมื่อเราไม่ได้ใช้แต่เราได้เพิ่มก็ถือว่าเราติดบวกค่ะ วรุตาเจอสามบาทมุมนี้ขอเก็บก่อนค่ะ เมื่อเจอก็ต้องเก็บค่ะ เรากำลังเดินกลับบ้านนะคะ เพราะว่าอากาศมันหนาวมากๆเลยค่ะ แฟนก็ขาเจ็บวารุตาก็หนาว เป็นอะไรที่หนาวมาก เมื่อหนาวแบบนี้ต้องรักษาตัวเองนั่นก็คือเดินกลับบ้านค่ะ ช่วงระหว่างทางแน่นอนค่ะ เจอขวดเก็บขวด เจอกระป๋องเก็บกระป๋อง แล้วก็เจอเงินก็เก็บเงินด้วยค่ะ วารุตาให้ดูในของเทศกาลวันคริสต์มาส แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นตัวม้าเลื่อน พร้อมกับไฟไว้ให้พร้อมใครอยากได้เอาไปได้เลยนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเทียนที่ อ่าเป็นช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นตัวอะไรเอ่ย วารุตาไม่แน่ใจ ใครอยากได้เอาไปได้เลยนะคะ เขาวางไว้ให้ค่ะ ข้าวของเยอะมาก ไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้อย่างไร อย่างเช่นของเทศกาลวันคริสต์มาสนะคะ บางคนก็ใช้แล้วก็อาจจะเก็บไว้ใช้ในปีต่อไป บางคนใช้แล้วก็อาจจะซื้อใช้ปีต่อปี หรือบางคนอาจจะเบื่อแล้วก็ซื้อของใหม่ก็เลยของเก่าต้องเอ่อโละทิ้ง ก็มีหลายเหตุผลเยอะมาก แต่สรุปแล้วที่นี่ของเยอะ มากๆเลยค่ะ พอรุตามมาอยู่ที่นี่นะคะ ของใช้ส่วนใหญ่แทบจะไม่ต้องซื้อกันเลยค่ะ ถ้าเราไม่รังเกียจ คือเก็บเอาจากท้องถนนแล้วเราก็มีของใช้เงินของเราเราก็เก็บใส่กระเป๋าไว้ใช้ยามที่เราเดือดร้อนค่ะ ก็ทำให้เรารู้สึกแบบก็เรียกว่ามั่นใจแล้วก็อบอุ่นใจมากยิ่งขึ้น ยิ่งโดยเฉพาะตอนที่เราอยู่ในต่างแดนแบบนี้นะคะ เรื่องเงินเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยค่ะ มีเงินเวลายามเรามีปัญหาเราสามารถที่จะ อ่า ก็แก้ไขปัญหาของเราให้ให้โล่งให้โปร่งให้จากหนักเป็นเบาได้เยอะมากทีเดียวเลยค่ะ ร้านขายเสื้อผ้าตอนนี้เขาก็ กำลังลดค่ะ ใครอยากได้ก็มาซื้อนะคะ เขียนป้ายแขวนคอกันเลยทีเดียวค่ะ ลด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  ส่วนร้าน เอช แอนด์ เอ็ม เจ้าหน้าที่กำลังมาแกะป้ายออก ร้านเขาปิดสาขานี้ปิดแล้วค่ะ คือพูดง่ายๆก็คือเจ๊งอะค่ะ คือกิจการขายไม่ดีสุดท้ายก็ ต้องลาไปแล้วก็ ร้านอื่นก็จ่อเข้าคิวแทนค่ะ นี่ค่ะกำลังแกะ
Eine schöne Mode da, ne?
อืม
Ja, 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 ja.
พูดเล่นกับแฟนบอกว่าร้าน เอช แอนด์ เอ็ม เจ๊ง วา รุตาตั้งใจจะไปซื้อเสื้อสักตัว
Nicht lügen.
<laughs> พูดเล่นค่ะ เราไม่ซื้อ เจออีกสามบาทขอเก็บค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินกลับบ้านกันนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้กับเราด้วยดีเสมอมานะคะ วันนี้เราได้นำเงิน แปด บาทกลับบ้าน พร้อมกับขวดอีกสองขวดเอาไว้ส่งในวันถัดไปของเราค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวอากาศเย็นแล้วก็เมืองไทยก็เช่นเดียวกันนะคะ ดูแลสุขภาพกันทั่วหน้าด้วยค่ะ เดี๋ยวเจอกับเราในคลิปหน้าแต่วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย